สถานีรถไฟฉวางนะครับผม 8 โมงเช้า 25 นาทีนะ ก็ล่าช้าอยู่ 4-5 นาทีนะครับผม ก็ถือว่าอยู่ในระดับปกตินะ ล่าช้าไม่กี่นาทีแบบนี้ครับผม
ต้องการทราบครับ ที่นี่สถานีฉวาง ขบวนกลางที่ 1 ในวันธรรมดา 447 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีสุไหงโกลก ท่านผู้โดยสารที่ตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดขึ้นขบวนรถหาที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยครับ ขบวนนี้ออกจากสถานีฉวางแล้วส่งผู้โดยสารสถานีคลองแสนดีเป็นทางต่อไปครับ
สถานีรถไฟฉวางนะครับ